สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับข่าวความช่วยเหลือจากภาครัฐ หรือนโยบายภาครัฐนะคะ กลับมาเจอกันวันนี้นะคะ เพื่อมาตรวจสอบดูว่ามีคุณผู้ชมท่านไหนบ้างนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้กำหนดการโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังรอบที่1จำนวน 1,000 บาทกำหนดโอนในวันนี้ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ได้เงินแล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปเพื่อแจ้งข่าวบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าในวันนี้คือกำหนดการที่ทางกระทรวงการคลังแจ้งว่าจะโอนเข้าแอปเป๋าตังนั่นเองค่ะ ส่วน นะคะคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องท่านอื่นๆนะคะที่นะคะรับสิทธิ์ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รวมไปถึงกรณีที่รับโอนผ่านบัตรประชาชนที่เป็นบัตรสมาร์ทการ์ดนะคะ ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 นะคะ นี่คือการโอนรอบที่ 1 นะคะ ท่านใดได้แล้วอย่าลืมแจ้งข่าวบอกกล่าวคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะคะ ในส่วนของโครงการเราชนะนะคะ ก็เพื่อเยียวยานะคะ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ ซึ่งมีการให้ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้แล้วก็ได้สิทธิ์ไปแล้ว ส่วนการได้สิทธิ์ในครั้งนี้เป็นการให้นะคะในการระบาดของโควิด -19 รอบที่ 3 เพราะฉะนั้นดิฉันขอแจ้งเตือนนะคะ มายังคุณพ่อคุณแม่ คุณผู้ชมทุกท่านแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ท่านติดตามข่าวสารจากช่องทางที่ท่านสะดวก และถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิ์อย่าลืมรีบลงทะเบียนเลยทุกวันนี้ลงทะเบียนง่าย เพราะว่าลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ ที่สามารถนะคะเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตนะคะทำให้เป็นทำยังไงก็ ลูกหลานญาติพี่น้องที่เขาพอทำได้ก็ขอความช่วยเหลือจากเขา หรือถ้าไม่มีเลยจริงๆก็กำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในพื้นที่นะคะ บุคคลเหล่านี้เขามีหน้าที่ช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อขอความช่วยเหลือนะคะ หรือแม้กระทั่งไปยังหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะคะเขาก็นะยินดีให้ความช่วยเหลือแน่นอนสำหรับคนที่ไม่สามารถลงทะเบียนด้วยตัวเองได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์โดยชอบ หากเกิดการระบาดรอบ ที่ 4 รอบที่ 5 รอบที่ 6 หรือมีไวรัสตัวอื่นมานะคะ ถ้าเรามีข้อมูลในระบบอยู่แล้วนะคะ การช่วยเหลือจากภาครัฐ มันจะยิงเป้ามาที่เราได้โดยตรงและก็ง่ายขึ้น พอถือว่าเราลงทะเบียนไว้แล้วนั่นเองอย่างงวดนี้นะคะการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะนะคะในการแพร่ระบาดโควิด -19 รอบที่ 3 ไม่ต้องลงทะเบียนเลยนะคะเขามีข้อมูลอยู่แล้วเขาโอนเงินเข้าให้เลยง่ายไหมง่ายมากนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะสมัครเพื่อรับสิทธิ์ของท่านนะคะตอนนี้ไม่ได้เปิดให้รับสมัครนะเพราะว่าเขาใช้ข้อมูลเดิมหรือว่าฐานข้อมูลเดิมแต่ถ้าเกิดว่ามีโครงการใหม่มีโปรเจกต์ใหม่จากทางภาครัฐมานะคะให้ลงทะเบียนพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมลงนะคะลงทะเบียนไว้ไม่เสียหายไม่ใช้เขาก็เรียกคืนก็แค่นั้นเองนะถ้าเกิดว่าเรามีสิทธิ์แล้วไม่ลงทะเบียนเขาถือว่าเราไม่ประสงค์รับสิทธิ์นะเหมือนบัตรคนจน นะคะเมื่อก่อนเนี่ยดิฉันทำคลิปโอ้ยโดนด่ามากเลยเพราะว่า เหมือนกับว่าประชาชนเขายังไม่ตื่นตัวในเรื่องนี้เขากลัวคนตราหน้าว่าจนกลัวว่าจะถูกตัดสิทธิ์เวลา ไปกู้ซื้อบ้านซื้อรถนะคะกลัวทุกอย่างกลัวสารพัด นะกลัวคนจะมองว่าเราเป็นคนจนแต่ตอนนี้เป็นยังไงคะสิทธิ์ที่ได้จากบัตรคนจนเยอะมากนะ เอาง่ายๆเลยพ่อแม่ของดิฉันเนี่ยนะคุณแม่ก็ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะทั้งๆที่ลูกก็รับราชการหมดนะคะได้สิทธิ์จากภาครัฐในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่าโน่นค่านี่แต่ในเรื่องของการกินการอยู่การใช้นะคะก็ได้จากสิทธิ์บัตรคนจนเพราะฉะนั้นการใช้สิทธิ์นะคะความช่วยเหลือจากภาครัฐในยุคที่โควิดแพร่ระบาดนะคะเงินทองหายากถูกลดชั่วโมงทำงานถูกเลิกจ้างนะคะถูกสารพัดสารเพนะคะหรือแม้กระทั่งคนค้าขายนะออกไปทำมาหากินไม่ได้ออกไปขายไม่ได้ขายก็ไม่มีคนซื้อเพราะเขากลัวนะ มันก็ทำให้เกิดผลกระทบในภาพรวมนะคะถ้าเกิดว่าเราอยู่ ที่บ้านลงทะเบียนแล้วเงินมันเข้าบัญชีมาให้1,000นะคะอาทิตย์หน้าก็อีก1,000อย่างเงี้ยมันก็ยังจะช่วยให้เรามีเงินนะคะที่จะ จับจ่ายซื้อของมาพอได้ประทังชีวิตเงิน 1,000 2,000 ไม่ถือว่าเยอะแต่ก็ไม่น้อยนะเพราะว่าเป็นเงินที่ให้เปล่าจากภาครัฐเป็นเงินช่วยเหลือเยียวยานั่นเองค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและก็รับชมบุญรักษาพระคุ้มครองเราจะรอดโควิด -19 ซีซั่น 3 ไปด้วยกันค่ะสู้ๆค่ะสวัสดีค่ะ